เรื่องทุนจีนสีเทา นะครับทุนจีนสีเทานี่ก็ต้องยกเครดิตให้กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ในการเปิดประเด็น นะครับตีข่าว นะใช้ความสามารถทางการตลาดซึ่ง คุณชูวิทย์นี่เก่งเรื่องการสร้างภาพเรื่องการตลาด นะครับนะแกเป็นคนที่เก่งเรื่องการประชาสัมพันธ์อันนี้ต้องยอมรับนะ จบบัญชีแต่เก่งเรื่องการตลาด นะแกเก่งเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องการตลาดอันนี้ต้องยอมรับสุดยอดแกหยิบหรือทำข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ยมันดังตลอดแกมีลีลาคำพูดคำจาหน้าตาตาถลนต่างๆลีลา นะของแกเนี่ย นะมันน่าเล้าใจน่าสนใจสไตล์นักเลงตรงไปตรงมาเอะอะมาเทิง นะต้องขอบคุณคุณชูวิทย์ เปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องตู้เห่า เปิดประเด็นทุนจีนสีเทา สร้างประเด็นปึ๊บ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 จนเป็นไวรัลข่าวใหญ่ สุดท้ายการนำไปสู่การจับกุม ผับคนจีน นะครับ นะ ประสบความสำเร็จจับเสร็จปุ๊บ ชูวิทย์กดดันสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ดำเนินการจับตู้ห่าวให้ได้ ให้จับ นอมินีจับนักการเมือง โยงใยพรรคการเมืองรัฐบาล นะครับ บีบสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เร่งดำเนินการออกหมายจับแต่ปรากฏว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยัง ดำเนินการออกหมายจับช้าไม่ทันใจชูวิทย์ชูวิทย์เป็นคนฉลาดเล่นการเมืองมาก่อน อาศัย connection ส่วนตัวประสานรัฐมนตรีสมศักดิ์ยุติธรรม ไปยื่นกับกระทรวงยุติธรรม เหตุผลง่ายๆที่ชูวิทย์ต้องไปยื่นที่กระทรวงยุติธรรมเพราะอะไรครับต้องการบีบสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เร่งออกหมายจับตัวการใหญ่ทุนจีนสีเทาให้ได้ เพราะแหล่งข่าวในทางลับบอกว่าชูวิทย์มองว่าอะไรเนี่ย ถ้าปล่อยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ที่มีรองผบ.ตร.2 คนดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องทุนจีนเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะไว้วางใจว่าจะออกหมายจับจริงหรือเปล่า หรือจะกล้าไหม เพราะไอ้ทุนจีนสีเทานี้ก็มีการบริจาคเงินให้พรรคการเมืองซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะคือตำรวจนะอยากจะจับแต่นักการเมืองที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาจจะยังไม่ได้เปิดไฟเขียว ชูวิทย์ฉลาดครับ ก็ไปร้องที่กระทรวงยุติธรรม นะ รัฐมนตรีสมศักดิ์ไปร้องกับคุณธนกิจ ซึ่งเป็นเลขาของรัฐมนตรี นะต่อ connection ไปพอยื่นปุ๊บ นะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานปปส.สำนักงานปปง.3 หน่วยงานนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรม นะขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีปุ๊บรับลูก รับปากเลยนะครับว่าภายในสองสัปดาห์ตรวจสอบเส้นทางเงินอาศัย DSI ปปง.ปปส.
จะยึดทรัพย์ให้เกลี้ยง นะครับพอเรื่องไปถึง กรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับไปถึงปปส.ปุ๊บ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องเต้นผางนะครับ เต้นผางครับ นะเพราะอะไรถ้าคุณไม่จับคุณไม่ทำ นะกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขามีปปส.เขาสามารถดำเนินคดีสมคบ จับกุมข้อหาเกี่ยวกับเรื่องสมคบคดียาเสพติดได้คุณไม่ทำ DSI ทำปปส.ทำปปง.ทำ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเสียหมาเสียผู้เสียคนสุดท้าย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะหัวหน้าขบวนการ นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องคดียาเสพติด นะครับเมื่อวานนี้ข้อหาสมคบเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด นะครับก็เรียบร้อยแล้วออกหมายจับพอออกหมายจับปุ๊บ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็มีบารมีเขากดดันให้มามอบตัว กดดันจนมามอบตัวไม่ต้องไปจับแล้วครับ นะกดดันเสร็จมามอบตัวเมื่อวานนี้แล้วครับ นะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นผลงานของคุณชูวิทย์ ที่พยายามกดดันทุกอย่าง ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับคนจีนให้ได้ แล้วตอนนี้ชูวิทย์ก็กดดันต่อไปสภาผู้แทนราษฎรไปพบ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ประธานกรรมาธิการปปช.เพื่อให้กดดันต่ออีก <coughs> นะครับเอารายละเอียดไปว่ามีอดีตรัฐมนตรีบางคนซึ่งเขาเอ่ยชื่อแล้ว นะผมก็ขี้เกียจเอ่ยชื่อ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีบางคน สังกัดพรรครัฐบาล คนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาหรือไม่ เขาเอ่ยชื่อแล้วรัฐมนตรีชื่ออะไร ให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ตรวจสอบต่อไป นะครับตรวจสอบต่อไปนะฮะ นะ เพราะว่า ข้อดีของ พี่เสรีก็คืออะไรเป็นนักการเมืองตรวจสอบนักการเมือง นะครับก็ไป เล่นงานในส่วนที่เป็นนักการเมืองเพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไปเล่นงานอดีตรัฐมนตรี นะครับคงยากครับ เพราะเป็นแค่ข้าราชการประจำเพราะฉะนั้นก็ต้องยืมมือเสรีพิสุทธิ์ เชือด นักการเมือง พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ นะครับอันนี้ก็คือแผน ต่างๆของคุณชูวิทย์ก็ต่อ connection ไปเรื่อยๆอันไหนถ้าตำรวจสามารถทำได้ก็ ใช้บริการตำรวจ อันไหนถ้ามันเกี่ยวกับเงินทุนที่มันเป็นนายทุนสปอนเซอร์ของพรรคการเมือง ร่วมรัฐบาล ก็ไปใช้บริการ กระทรวงยุติธรรม อันไหนการเมืองเกี่ยวกับอดีตรัฐมนตรีคนดัง ใช้บริการพี่เสรีพิสุทธิ์ ประธานกรรมาธิการปปช.นะครับนะส่วน การดำเนินการในส่วนของ อันนี้ต่อกันแล้วกันก็การเมืองก็เนี่ยก็คือ จับกุมอาญาให้ตำรวจจัดการ นะตำรวจออกหมายจับช้าไม่กล้าใจไม่ถึง ก็แถลงข่าวบีบตำรวจ ไปกระทรวงยุติธรรมต่อกระทรวงยุติธรรมรับลูกตำรวจก็ต้องรีบออกหมายจับถ้าไม่จับเดี๋ยวปปส DSI ไปจับตำรวจก็เสียหมา นะครับมีปปงมีปปสแจ้งข้อหาเรียบร้อยการเมืองให้ พลตำรวจเอกเสรี จัดการเนี่ยครับเนี่ยก็เล่นแบบทุกมิติ ส่วนสันทนะ เนี่ยสันทนะหรือที่คุณชูวิทย์เรียกว่ามาเฟียขี้แย คือเป็นมาเฟียแต่ร้องไห้เนี่ยอันนี้คำพูดของคุณชูวิทย์นะไม่ใช่คำพูดผมนะ มาเฟียขี้แย คุณชูวิทย์เขาเรียกคุณสันทนะ ชอบร้องไห้พูดง่ายเป็นมาเฟียแต่ร้องไห้ การจัดการเล่นงานกับสันทนะชูวิทย์ก็ไปฟ้องศาลตรงที่ศาลอาญา นะดำเนินคดีกับนายสันทนะ ที่เข้ามาขัดขวางในการแฉทุนจีนสีเทาเขาก็ฟ้องครับ ข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นทำพยานหลักฐานเท็จหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดนไป3ดอก นะครับนะ อันนี้ก็เป็น แนวทางในการจัดการกับสันทนะ นะโดยการฟ้องศาลที่ศาลอาญา นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ YouTube Facebook TikTok เราถ่ายทอดสดพร้อมกัน4ช่องตัวนี้ <coughs> นะครับ4ช่องนะครับ นะ3แพลตฟอร์ม4ช่องตอนนี้ นะครับที่เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ทั้งหมดเนี่ยถ่ายทั้งหมด4ช่อง หลายคนจะไม่เข้าใจนะครับว่ารายการทนายคลายทุกข์ได้ถ่ายหลายช่องมากนะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณ ชูวิทย์ ฟ้องศาลตรงเป็นคดีอาญาและเรียกค่าเสียหายจากนายสันทนะอันนี้ก็คือ ก็เล่นงานนายสันทนะที่ออกมาขัดขวาง ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ดันมาขัดขวาง นะ และไม่ได้มีเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลยอยู่ดีๆก็มาขัดขวางมาพยายามจะ ทำให้คุณชูวิทย์ เสียหายนะชูวิทย์ก็ฟ้องไป นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าภารกิจของชูวิทย์เสร็จสิ้นแล้ว เล่นครบวงจรเลย นะและเมื่อวานนี้ก็ไปที่สภาไปยืนด่าสันทนะ เสียหมา ผมอยากจะบอกเลยนะครับ เสียหมาเลยสันทนะเมื่อวานนี้โดนชูวิทย์ยืนด่าประจานเสียหมา ชูวิทย์นี่ก็ปากจัดจริงๆเลย นะครับ อันแรกบอกใส่กระโปรงมาหรือเปล่าถอดกระโปรงออกมา หมายความว่าอะไรมองว่าสันทนะนี่กระจอก นะไม่ใช่ลูกผู้ชายเห็นนะไม่กล้ามาชกไม่กล้ามาเผชิญหน้า นะ ก็บอกให้ถอดกระโปรงอันแรกครับ นะชูวิทย์ก็เหยียดหยามหนักเลยเมื่อวานนี้สันทนะก็ นะจ่อยเลยอะนะมาดความเป็นนักเลงเป็น คนแบบดูแข็งๆอะไรเนี่ย นะ เมื่อวานนี้เสียรูปมวยเลยนะสันทนะอันแรกนะอันที่สองด่าเลยครับ ชูวิทย์ด่าประจานเลยครับ นะเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาเอาคำสั่งให้ออกจากราชการเอาหนังสือพิมพ์มติชนมาอ่านด่าเลย ว่าสันทนะถูกไล่ออกจากราชการตำรวจประพฤติชั่วร้ายแรง ชั่วหมายถึงเลวทรามต่ำช้าโอ้โหด่า คือประจานอะ แทบจะมุดรูหนีอะ โอ้โหชูวิทย์เนี่ยแกเอาตายนะบอกแล้วอย่ามาเล่นกับเฮียชู สังคมมันต้องมีคนจริงคนจังนะ ต้องมีคนจริงคนจังแบบชูวิทย์เนี่ยต้องแบบเนี้ย ไม่ว่าคุณจะเป็นมาเฟียหรือไม่เป็นนักเลงเป็นมือปืนนะเป็นเจ้าของบ่อน เป็นอดีตตำรวจชูวิทย์บอกไม่สนใจว่า มึงจะเป็นใคร เสียหมาเลยด่าโหด่าเลยครับ ด่าสันทนะนี่เสียหมาเสียสันทนะเมื่อวานนี้นะผมว่าสันทนะเนี่ยหยุดออกทีวีได้แล้ว เราอย่าไปเห็นแก่พื้นที่สื่ออะไรเลยผมว่าเงียบๆแล้วไปพักผ่อนต่างประเทศดีกว่า โดนด่าจนเสียหมาแล้วก็ด่าท้าทายอะไรต่างๆนะคนก็ นะครับท้าทายท้าชกท้าอะไรต่างๆโอ้โหเสียรูปมวยอ่ะ พี่น้องคิดเหมือนผมไหมว่าเมื่อวานเนี้ย สันทนานี่เสียหมาเสียผู้เสียคนอ่ะพี่น้องว่าไงอ่ะ โอ้โห ผมว่านะ หยุดออกทีวีดีกว่า ชูวิทย์เขาไปไหนก็ไม่ต้องไปตามเขาหรอก นะ เอาเวลาไปทำเรื่องคาสิโนในต่างประเทศอะไรของคุณนะไปเถอะ นะแต่ชูวิทย์บอกว่ามันไม่ได้ทำงานต่างประเทศแล้วมันทำอยู่บางกอกน้อย เราก็ไม่รู้อะไรนะคือผมว่านะคุณสันทนาเนี่ยออกทีวีทุกวันเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าดังนะมันถูกด่าเสียหมานะอ่านคอมเมนต์นี่ คนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง จริงไหมครับพี่น้อง พี่น้องคิดว่าคุณสันทนาเนี่ยควรจะมาติดตามคุณชูวิทย์ ต่อไปหรือไม่ช่วยพิมพ์หน่อยครับ พิมพ์เลยครับพิมพ์เลยนะ ควรจะมา ติดตามคุณชูวิทย์ไหมชูวิทย์ไปไหนต้องไปด้วยจำเป็นไหม อ่านคอมเมนต์บ้างคือผมเนี่ยเห็นคุณสันทนาเนี่ยโดนด่าเสียหมาไร้เกียรติไร้ค่า สมัยก่อนก็ เนี่ย คนก็มองเหมือนว่าเป็นมาเฟียเป็นอะไรต่างโอ้โหตัวนี้หมดรูปเลยอ่ะ คือโดนด่าจน ไม่รู้จะพูดยังไงอายอ่ะ อยากให้คุณสันทนาไป เลิกออกทีวีเห็นแก่ครอบครัวลูกเมียมั่ง ใครเป็นลูกเป็นเมียเนี่ยใครเป็นคนในครอบครัวเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง นามสกุลประยูรรัตน์เนี่ย มันเสียหายหมดโดนชูวิทย์เนี่ยด่าเหมือนหมูเหมือนหมาเลยอ่ะ ด่าเหมือนหมาข้างถนนท้าทายท้าชกท้าอะไรต่างๆโอ้โหเสียเหลี่ยมเอาคำสั่งไล่ออกจากราชการมาประจานคือเสียหมาเสียรูปมวย ความเป็นนักเลง นะด่าเป็นมาเฟียขี้แย ไม่แน่จริงใส่กระโปรง โอ้โห ผมว่านะ ผมว่าใครเป็นที่ปรึกษาใครเป็นคนในครอบครัวน่าจะให้สันทนะหยุดเถอะ อย่าไปยุ่งกับชูวิทย์เลยเขาเอาตาย แล้วเนี่ยไม่มีที่ยืนนะมันเสียลูกมวยหมดอะ ที่ยงที่ยืนไม่มีเลยนะครับ นะ เนี่ยไปยุ่งเขาเนี่ยโอ้โหชูวิทย์มันด่าเละเทะเลย ด่าเสียหมาเลยคนอย่างชูวิทย์ นะ ด่าไอ้สันขวานสันอะไรอะไรต่างๆนะ ยังดียังไม่ด่าว่าสันเขื่อนนะสันเขื่อนมันต้องไปพาผู้หญิงไปมีเพศสัมพันธ์ที่สันเขื่อน อันนี้ยังดีนะด่าสันขวานเสร็จไม่ด่าสันเขื่อนเข้าไปด้วย นะครับ นะ อันนี้ก็ เรียนให้ทราบ นะครับว่าเสียหมาบอกแล้วอย่ามาเล่นอะไรกับชูวิทย์